ได้ไปนี่ ได้ไปนี่
ได้แล้วเนาะ
เริ่ม
สวัสดีครับ
เอากราบสวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ทุกผู้ทุกคนเช่นเคยได้เพียงเด้อ พี่น้องทั้งไกล พี่น้องทั้งไกล ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีได้เพียงเด้อ มาพบมาพ้อกันคือว่าครับ กับบ่าวแดกพี่น้อง บ่าวแดกมาแล้วพี่น้องครับ มากับโชเฟอร์รถ 10 ล้อคือเก่าครับ มื้อนี้มาตามถึงไร่เลยเนาะ ลุย
หิวข้าว
หิวข้าวพี่น้อง เพิ่น
หิวข้าวคักอีหลี
เพิ่นมาจากอัน
เทอ้อยครับ
เทอ้อย เทอ้อย โอ้ย บ่าวแดกหิวข้าว มาลุยกันเลยนะพี่น้องเด้อ ปอดเปิดแปลงพี่น้อง จัด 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 หิวข้าวแล้ว
ขอจ้ำก่อนเด้อคัน
จ้ำ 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 โอ้ย เอามื้อนี้ลืมบอกพี่น้องว่ากับข้าวบ่าวแดกอัน ต้มปากหนามเด้อพี่น้องเด้อ ต้มปากหนามเปื่อยๆกับตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งกับแจ่วบีขมๆ ทั้งหมดเลยพี่น้อง ให้ฝอยก่อน แต่ว่าไปเป็นหิวข้าว
หิวข้าวคัก
มาลุย กินเบิ่งหมากแรดิชเฮานั่นน่ะ
หมากหยังก่อ
หมากแรดิชมันน่ะ
เลียหยังก่อทุกปี
<laughs>
เลียหยังก่อ
แรดิช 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 มาพี่น้องมา มื้อนี้บ่ยำยาได้บ้างเลย ขอท่า
ขอท่า ขอท่า เขาแล้วไปสิใส่อ้อยต่อครับ
ตำบักหุ่งใส่บักกอกพี่น้อง มันสีแหล่ๆ เห็นมึง เอามึง มันต้องลอง
คล้ายๆหมากอีหยัง
ขึ้นอันหมากหัวไชเท้า หัวไชเท้า
เข้าท่า เข้าท่าครับ ผักคนก็ย่างงามนะครับ ผักบ่าวแดก
งามงาม ผักมันเนี่ย
ป๊า คืองามคักแท้
กินตำหุ่ง ลกมากินตำหุ่ง
มักจ้ำ
โอ้ย มีปูกับน้ำเนี่ย
ไปขุดบ่เบา
ไปขุดอยู่ตลาดมื้อเช้าเนี่ย
โอ้
ยังหลาย หวยละหลาย หวยปูอยู่ตลาด อยู่ทางบ้านผมก็ตำใส่บักหุ่งเด้
อันไหน
ตำผักเนี่ยใส่บักหุ่ง
ผักหอมเนี่ย
หอม เข้ากันเถอะ ลองกินเบิ่ง
น้ำนี่ดี
มา มากินน้ำมึงบัดนี้เจ้าเบิ่งเลย แต่อีปูพี่น้อง บ่ได้เอาใส่ตำใส่อีปู
มาแล้ว มาแล้ว
ลงบินตำ
มาแล้ว เริ่มมาแล้ว
<coughs> มักแจ่วอีหลี
คนมักจ้ำครับ
คุย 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 ตำบักหุ่งเส้นน้อยโพดเนาะ
แซ่บอยู่เด้ผมว่า
ผมว่าบักหุ่งเส้นน้อยมันบ่แซ่บ
แซ่บ แซ่บ แซ่บอยู่ ผมมักตำจังซี่ล่ะ อย่าใส่น้ำตาล อย่าใส่เด้อ เน้นอันแต่อันนั้น
ผงนัว
ครับ นัว
อย่างเดียว
ลองครับ
เสียงรถตัดเอา
แม่นครับ
คิวต่อไปคิวผู้ใด
คิวผม
ผักนี่หอมอยู่
ฝีมือบ่ตกเลยครับ
แม่นบ่
นั่น
ตำเองพี่น้อง โอ้ สีสันบ่เป็นตาแซ่บหรอก แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่
แซ่บแซ่บ
มันเบิดเลยของนำมาเลย มื้อแลงจะไปกินข้าวอยู่ตลาด
กินข้าวนอกบ้าน
นอกบ้าน นอกบ้าน ต้มเปื่อยดีขนาดปากหนามพี่น้องเด้อ เปื่อยดี
แม่น
หมักแก้ว มื้ออื่นเนี่ยพี่น้องเด้อ ก้อยไส้ ตามเบิ่ง
เอาเลยบ่ครับ
สั่งเขามาเรียบร้อยแล้ว มื้อเช้า มื้อเช้า ฮะ มื้อเช้า บ่ได้ไปลงหรอกอ้อยมื้อเนี่ย
บ่
มื้อเช้า
มื้อเช้า
มื้อเช้าพ้อกันได้พี่น้องเด้อ
ก้อยไส้ก่อนนะพี่น้อง เป็นเมนูที่อยากมาโดนนะครับ เห็นนั่นบ่าวแดกเพิ่นกิน
แซ่บ ก้อยไส้
ก็แม่นสิบัด
มันเต็มแล้วบ่ ปล่อยเป็นงาม คำนี้เนี่ยเขาแม่ โอ้ย เขาแม่
ปลาคำใหญ่อยู่เด้อ
คำใหญ่ ปูแซ่บๆ ดิ ปูเพิ่นแม่
แม่นบ่ มันเป็นไปแล้วเอาใส่ นี่มา
อืม
เป็นไง
ปากหนามเนี่ย หลายมา เอามาหลายพี่น้อง มาเปื่อเพิ่นนำ
แซ่บอยู่เลยเนาะ
แซ่บแล้วเนาะ นึกออกไปเลย
อันนี้ก็มักคือกันเด้อบ่าว
มันบ่เผ็ดไหม
อันไหน
ตำบักหุ่ง
หาว่าเผ็ดอยู่ แม่นบ่
แม่น บ่าวแดกตำมาหน่อยตำบักหุ่ง แต่บักหุ่งมันฝอยโพด ลืมผ้าของเจ้ามี เอาไง
เอาไง
เอาไง อิ่มไป อิ่มแล้วบ่ พี่น้อง อิ่มเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมมาสั่น ไปหิวของหิวข้าว
เรื่องเปล่าไปใส่อ้อยต่อครับ
บ่เบิด ปากหนามบ่เบิดได้พี่น้องเอ้ย ว่าตำหุ่งแซ่บ ตำหุ่งต้องกินตอนเที่ยงๆ สิล่ะครับ ตอนนี้ตอนเที่ยงพี่น้อง เที่ยงพอดี เพิ่นมากก็มาลัด อันคนขับรถเลยพี่น้องเด้อ มาลัดเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นกินข้าว หาของมาสู่เพิ่นกิน แต่ว่ามื้อเช้าเฮาสิมีเมนูเด็ดเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม ถ้าเบิ่ง ถ้าเชียร์นะพี่น้อง ว่าเพิ่นอยากลอง
อยากลองก้อยไส้ครับ
ก้อยไส้พี่น้อง ผมสิจัดก้อยไส้มาให้เพิ่นมื้อเช้า
เห็นเนาะ บ่าวแดกมันกินเป็นตาแซ่บ
แซ่บใช่ เอา พอเนาะ อิ่มไป ได้การไป
ไปแล้วครับ
บ่เบิดเช่นเคยพี่น้อง แต่ว่ายังมื้อนี้เฮาจะบ่ยากดอกครับ เพราะว่าตอนนี้เฮาอยู่วางตัดอ้อย ก็หมู่เพิ่นก็มีหลายคนอยู่ เฮาก็เป็นกับแกล้มกันไปก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับเนี่ย
เอามา สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกครับ อันพี่ปอดเปิดแปลงบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมมาใดก็ขอโทษขออภัยได้เบิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกสิขอตัวลาไปก่อน แต่ว่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวแดกนำแน่กับเสี่ยปอดนำแน่เนาะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ
ครับ
แซ่บอีหลี
เห็นบ่